สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
reaction
เอ็น เค
กลับมาต่อในช่วงสุดท้ายนะครับกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
อยากดันในช่วงนี้เช่นเคยครับขอบคุณ
reaction ข่าวต่างๆ
เสริมอาหาร เอ็น เค
มาดูกันนะ
วันนี้มีสารสกัดสำคัญไม่ว่าจะเป็นใบเตย
reaction อะไรดีวันนี้
จืดนะฮะวันนี้ เอ็น เค เองมาพร้อมกับโปรโมชั่น
reaction รายการคันปากอยากเล่า
รับไปเลยค่ะ สองกล่องลดให้สุดๆเหลือเพียงแค่
อันนี้ก็สายเผือก
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะโทรเลยจ้ะศูนย์เก้าศูนย์
อืม ขายของเลยจ้ะ
สี่แปดเก้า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 สอง
ขายของตลอด
และ ศูนย์เก้าศูนย์สี่แปดเก้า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 สามค่ะ
เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ขายของกันนะคะต้องเข้าใจนิดนึงวิธีการทำมาหากิน
อ่ามาต่อที่ชาวเน็ตแห่ชมก้อยรัชวินนะครับหลังนุ่งบิกินี่อ่าเต้นโชว์ใช่ไหมน้องจอยด้านสามีนั่งมองด้วยความงงงวยนะ
อืม โห พี่ก้อยสวยมาก
เป็นจุดตลกเลยนะว่างงว่าทำไมคุณก้อยนั้นสวยขนาดนี้นะฮะ
สวย มาก
โสดสวีทจริงๆนะฮะล่าสุดก็ถือว่าเป็นทะเลแต่งงานที่ได้มาพักผ่อนแบบ
ๆชุดก็สวย ใส่แบบว่าบีเดรสก็สวย
สามีภรรยากันแบบเต็มที่สำหรับคุณก้อยรัชวินและคุณตูนบอดี้สแลมนะฮะหลังได้ควงคู่กันไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดตราดท่ามกลางบรรยากาศสวยไหมน้องจอย
อืม แต่งงานกันแล้วแบบคู่นี้แบบ ดีมากอะเอาใจใส่กันดีมาก
สวยมากเลย คนก็สวย
เอ อทำแล้วก็คือเป็นภาพคู่หวานใจแล้วพร้อมเผยแฮชแท็กว่าคิดถึงทะเลแฮชแท็ก
แล้วพี่พี่ก้อยหุ่นดีมากแบบ หุ่นดีเวอร์อะ ไปเที่ยวทะเลกันแบบโอ้ยถ่ายภาพ
ลอยนะฮะ โดยล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ควงแขนกันไปที่ทะเลกันจริงๆแล้วคุณผู้ชมจ๋าแถมสาวก็ยังโพสต์คลิปวิดีโอ
ได้บรรยากาศมากๆชุดแบบอลัง นี่ชุดเที่ยวทะเลใช่ไหมคะพี่ก้อยคะ
โชว์สเต็ปการเต้นเพลงฮิตด้วยได้อย่างเซ็กซี่และก็น่ารักน่ารักนะฮะซึ่งงานนี้สามีอย่างคุณตูนบอดี้สแลมนั่งมองตาปริบปริบปริบเลยนะฮะไม่รู้ว่าไม่อยากให้คนอื่นเห็นอยากจะเห็นคนเดียวหรือเปล่าหรือว่างงในความสวยของตัวเองว่าโอ้ยคุณก้อยนะ
อืม น่ารักมาก พี่ตูนก็โชคดีนะ พี่พี่ตูนก็โชคดีได้พี่ก้อยแบบ หุ่นดีหน้าตาสวย
ทำไมภรรยาของผมสวยขนาดนี้
ทำไมภรรยาถึงสวยขนาดนี้
อืม
ถือว่าเป็นมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอาจจะ
เออ
แล้วก็มีแบบชมภรรยาด้วยนะทำไม
ไม่เห็นครั้งแรกหรือว่ายังไง
แต่ว่าแสดงว่าเห็นภาพแบบนี้แสดงว่าพี่ตูนเนี่ย
ภรรยาฉันสวยขนาดนี้
อืม
อาการปวดก็คือหายแล้วเนาะ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
พี่ตูนก่อนหน้านี้ป่วยนะ
เพราะว่าเห็นเดินเล่นได้
แต่ว่าตอนนี้หายแล้วดีขึ้นแล้วก็เลยแบบไปเที่ยวกันได้แล้วสวีทวัน
แสดงว่าอาการเนี่ย
ไม่รู้จะมีเจ้าตัวน้อยเมื่อไหร่เนาะ
มาทะเลาะกันนะฮะ
เราก็ลุ้นไง
เราไปเที่ยวแบบนี้แล้วก็สร้างภาพว่าเราเป็นแฟนกัน
ลุ้นให้เขาแบบมีเจ้าตัวน้อยอะไรเงี้ย
น่าจะรอดนะฮะ
จริงเหรอทำไมอะ
เราก็จะประกอบกับเพลงเพลงหนึ่งเลย
เพลงอะไรดีอะ
อืม
วานเกยตื้นนะฮะ
เอามาเกยอยู่ตรงเนี้
เอ้
เกยเกยกันอยู่ตรงนี้แหละฮะ
ยนะ
ชาวเน็ตก็
วานเกยตื้นเขานี่ต้องแบบ
แห่ชมนะคะ
ถ้า
ใส่ชุดบิกินี่มีเต้นโชว์ด้วย
เรา
นี่
เลิศอะเลิศเลิศเลิศ